ชีวิต สาวโรงงาน
สอบไม่ติด
ทิ้งก็ได้ เฮาสองคนต้องซอยกันเด้พี่น้อง เพราะว่าต่างคนต่างเฮ็ดงานนำกันเนาะพี่น้องให้อีกผู้หนึ่งเฮ็ด มันก็บ่แม่นเด้พี่น้อง ต้องช่วยกัน บ้านเล็กๆแต่ก็อันบ้านใหญ่คือเขาเองใดเนาะพี่น้อง บ้านใหญ่ๆทำง่าย คนหนึ่งดูดฝุ่น คนหนึ่งก็ต้องถู ขนาดเฮ็ดทุกอาทิตย์ได้เนี่ย ผมเต็มเลย
เกี่ยวด้วย เกี่ยว
ขนาดประวานว่าขนาดเพิ่นบ่มีผมเพิ่นก็ยังได้เมียนเส้นผมเด้อพี่น้องก็ได้อุ้ยเนาะ คนหัวล้านเมียนผม อันนี้แหม เพิ่นว่าเพิ่นบ่เกี่ยวนะเพิ่นว่า เพิ่นคือได้เมียนผมเนาะเพิ่นน่ะ มาของลูกได้อบัดนี้ เป็นครี creator ว่ะพี่น้อง มันคือยากเลยเนาะ creator ก็ได้ อันนี้ก็ของลูกเด้อพี่น้องถูของลูกกัน ทำความสะอาดทุกอาทิตย์ ขนาดนี้ยังฝุ่นเนาะ ขนาดให้อยู่ตึกสูงก็ยังฝุ่นเลยพี่น้อง แต่ก็หกหน่อยเด้อพี่น้อง แต่ลกหน่อยนะจ๊ะ ของกุยบุรีรัมย์เนาะพี่น้อง มันก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องวันหยุด ได้เฮ็ดความสะอาดบ่ได้ไปไสจ้าเทื่อดอกพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ตื่นสายแหน่แม่นตื่นเช้าตื่นสายแหน่ ก็ได้มาเฮ็ดความสะอาดเฮ็ดหยังแล้วพุ่นล่ะพี่น้องจังสิได้ไปนี่ไปนั่นได้เนาะพี่น้อง ฝากคลิปนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กูบุรีรัมย์ นี่ก็คำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย